สาวเซนนี้หน่อย
ก็อาบน้
วันนี้ถ่ายกับใครอ่ะ
ำอะไร
ถ่ายกับใครบ้าง
อะไรล่ะ
ไม่แหละ
ไม่พี่คะ
อ๋อ
เข้าไปข้างในละ
เลิกดึกไหมอ่ะ
ดึกครับน่าจะดึก
ตามันไม่ติดไง
ถ่ายดีๆหน่อย อ่ะ หนึ่งสองสาม
ขอด้วย
ถ่ายเร็วถ่ายเร็วถ่ายถ่ายเร็ว
ปากกับหนูลูกพี่ตาสด
เลนอะไรเนี่ยยาวมาก
เออพี่จิ้งพี่จิ้งลองถ่ายซิ
ถ่ายน้องมาถ่ายน้อง
ไปโพสต์อ่ะ
ไปโพสต์ไป อ่ะทุกคนไปโพสต์ไปพี่จะถ่ายคลิป
เขาไล่เขาไล่ตรงนู้น
ทุกคนไปโพสต์ไป
เนี่ยถ่ายพวกหนูเร็ว
พี่จอยให้ติดแนนนะ
มามาเร็ว ได้ไหมน่ะได้ป่ะเต๋า เต๋ายัง
ที่ฝึกฝนมาเป็นไงอะ แต่กล้องมันดี ไม่ต้องมาถ่ายพี่
ออโต้เนี่ยฮะ
อ๋อต้องการแมนนวลเหรอ
เก่งมาก
กล้องมันแพงกล้องมันแพง
นะเดี๋ยวเจอกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย